สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้แจ๋วจะพาเพื่อนๆมาเก็บมูลไส้เดือนเอาไปใส่ต้นไม้ในสวนของเรากันนะคะ ตามแจ๋วมาเลยค่ะ นี่คือมูลไส้เดือนที่พร้อมเก็บนะคะ สีดำมากเลย กวาดหน้า ด้านหน้าลงไปเลยนะคะ ในกระมัง นี่ค่ะ ก็ไส้เดือนเขาจะอยู่ด้านล่างนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะกวาดมูลไส้เดือนที่อยู่ด้านบนลงไปในกระมังเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็เราเก็บจนถึงที่ไส้เดือนเขาอยู่แล้ว เราก็พอแค่นี้ก่อน วิธีเก็บมูลไส้เดือน เราเก็บได้2วิธีนะคะ 1คือร่อนทั้งหมดเลยทีเดียว กับ2ก็คือกวาดเฉพาะด้านหน้า แล้วก็ส่วนที่เหลือ เราก็รอให้เขาแห้ง แล้วไส้เดือนเขาก็จะค่อยๆลงอยู่ข้างล่าง เราก็เก็บหน้าผิวหน้าเหมือนเดิมค่ะ ถ้ากรณีที่เราเลี้ยงเยอะๆ มันก็อาจจะไม่สะดวก ก็อาจจะจำเป็นต้องใช้เครื่องร่อน แต่ถ้าเราเลี้ยงน้อยๆ เราก็ใช้วิธีเหมือนที่จะบอกนะคะ นี่ค่ะ หน้าตามูลไส้เดือนก่อนที่เราจะเก็บจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ เราก็เก็บโดยการกวาดหน้าอย่างนี้นะคะ อันนี้ตัวมันเก็บไว้ก่อนอันนี้ก็ถึงที่อยู่ของเขาแล้ว เราก็พอแค่นี้นะคะ แล้วอีก7วันเราก็มาเก็บใหม่จ้ะ เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าการเลี้ยงไส้เดือน ไว้ทำปุ๋ยใช้เองไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมคะ ก็ ถ้าท่านใดที่สนใจอยากเลี้ยงไว้ใช้เองหรือเลี้ยงไว้เป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งลองทดลองเลี้ยงไส้เดือนไทยก่อนก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของแจ๋วและเห็นว่ามีประโยชน์ ก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แจ๋วด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย